สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหยุดรถไฟทั้งขบวนลงไปช่วยเต่าหงายท้องชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ไม่งั้นตายแน่เมื่อวันที่เก้าสิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่ากลายเป็นคลิปที่แชร์และเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากหลังเจ้าหน้าที่รถไฟต้องหยุดรถไฟทั้งขบวนเพื่อลงไปช่วยเต่าที่นอนหงายท้องอยู่บนรางรถไฟโดยสมาชิก ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้โพสต์คลิปดังกล่าวหลังเจ้าหน้าที่ของรถไฟพบว่ามีเต่าตัวหนึ่งนอนหงายท้องอยู่บนรางรถไฟและดิ้นไปมาเพื่อพยายามพลิกตัวแต่ไม่สำเร็จสุดท้ายเจ้าหน้าที่ไปช่วยพลิกตัวแล้วอุ้มลงไปข้างทางก่อนจะกลับขึ้นมาบนรถไฟแล้วเดินทางต่อหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากโดยเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมเจ้าหน้าที่ของรถไฟที่สังเกตเห็นเต่าตัวดังกล่าวถ้าไม่เช่นนั้นเต่าตัวนี้อาจจะตายก็ได้เพราะมันไม่สามารถพลิกตัวกลับไปเองได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ